โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ผมจะแจ้งรายละเอียดนะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ใช้ในการกั้นห้องนะครับ ก่อนที่จะไปฟังว่าผมซื้ออะไรบ้างนะครับ ผมจะแจ้งค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้อาจจะไม่ใช่ค่าใช้จ่ายทั้งหมด เป็นเพียงบางส่วนนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ห้องก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะทาสีหรือว่าลงวอลเปเปอร์ดี ส่วนถ้าค่าใช้จ่ายในการทาสีครับ สีถังหนึ่งเก้าลิตรก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ครับ เป็นสีน้ำนะครับ ส่วนถ้าเป็นวอลเปเปอร์ที่ที่ผมดูไว้ก็ประมาณ สามพัน กว่าๆนะครับ อันนี้ไม่รวมภายนอกนะครับ คือจะทำสีแค่ภายใน ส่วนค่าใช้จ่ายที่ ใช้ไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ยังไม่รวมค่าเครื่องมือบางชิ้นนะครับ ที่ผมไม่มีอย่างเช่นครีมย้ำโครงนะครับ แล้วก็ดอกสว่านเจาะเหล็กนะ เจาะโลหะนะครับ เพื่อร้อยท่อสายไฟนะครับ อ่ะ อันนี้ยังไม่รวมเนาะ อันนี้เป็นค่าวัสดุนะครับ มาดูว่าผมซื้ออะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็จะมีประตูไม้นะครับ ที่ผมซื้อนะครับ ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็มี หน้าต่างนะครับ หน้าต่างแบบธรรมดานะครับ ติดฟิล์มไม่มีมุ้งลวดนะครับ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับ สายไฟนะครับ สายไฟผมซื้อมาเป็นม้วนนะครับ สองม้วน ม้วนละ หนึ่งร้อย เมตรนะ เพื่อใช้ในโอกาสข้างหน้าด้วยนะครับ ก็เลยซื้อมาเต็มม้วนนะครับ ในราคา สองม้วนนะครับ ม้วนละนะครับ หนึ่งพัน สามสิบ บาทนะครับ สองม้วนก็ สองพันหกสิบ บาทนะครับ แล้วก็จะมีวงกบประตูนะครับ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ วงกบไม้นะ แล้วก็มีรางอลูมิเนียมนะครับ รางอลูมิเนียมนี่ผมเอามาทำประตูนะครับ ผมไม่ใช้เป็นบานพับนะครับ ผมใช้เป็นประตูสไลด์นะครับ ในราคา สามร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะครับ แล้วก็มีชุดลูกปืนนะครับ ลูกล้อของประตูบานสไลด์ สองร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับ อ่า แล้วก็ในที่นี้ก็จะมีเต้ารับเต้าเสียบนะครับ ของไฟฟ้าเนาะ ผมซื้อมา สาม ชุด สาม อันนะครับ ในราคา ห้าร้อยสิบ บาทนะครับ อันนี้จะแพงนิดนึงเพราะว่าผมใช้ของ Schneider นะครับ ของมียี่ห้อนิดนึง อ่า แล้วก็มีกิ๊บล็อกนะครับ กิ๊บล็อกของ ซีไลน์เนาะ เป็นโครงข้าว ทำฝ้านะครับ กิ๊บล็อกในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับ แล้วก็มีสวิตช์นะครับ สวิตช์เปิดปิดไฟนะครับ อ่า หนึ่งชุดในราคา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทนะครับ อ่า มีเทปกาวย่นนะครับ ผมซื้อมาไว้เพื่อเผื่อได้ทำสีนะครับ หรืออาจจะไม่ได้ใช้เลยก็ได้นะครับ หนึ่งร้อยห้า บาทนะครับ แล้วก็มีสกรูดำนะครับ สกรูดำผมซื้อมาสี่กล่องนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่กล่องกล่องกว่าๆนะครับ เพราะว่าผมใช้คีมย้ำโครงก็เลยจะไม่เปลืองสกรูเท่าไหร่นะครับ ยังเหลืออยู่หนึ่งกล่องกับอีกประมาณครึ่งนึงแล้วกันนะครับ ในราคาสี่กล่องในประมาณราคาสองร้อยแปดสิบหกบาทนะครับ แล้วก็มีโครงข้าวนะครับ ผนังเบานะครับ ตัว C อ่า ยี่สิบสี่ เส้นนะครับ ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาท แล้วก็มีโครงผนังตัว U นะครับ ใช้แปดเส้นนะครับ ในราคา สามร้อยยี่สิบแปด บาท อะคริลิกยาแนวนะครับของ ที โอ เอ นะ ผมจะไม่ใช้สีโป๊นะครับ ผม ผมเคยทำโป๊ไปแล้วสักพักมันเหมือนมันแห้งมันเซ็ตตัวอะไรไม่ทันนี้ มันก็เป็นก้อนแข็งมีโอกาสโหลดง่ายกว่านะครับ ผมก็เลยใช้เป็นอะคริลิกยาแนวแทน อ่า ที โอ เอ นะครับ สิบหก หลอดนะครับ ทั้งหมดใช้ไป สิบหก หลอด อ่า ตอนนี้เหลืออยู่หลอดหนึ่งก็น่าจะเอาไว้เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ สิบหก หลอด ในราคา หกร้อยสี่สิบ บาทนะครับ เป็นหลอดละ สี่สิบ บาทนะ แล้วก็มี ซีไลน์นะครับ ผมใช้ สิบ เส้นในราคา สามร้อยสี่สิบห้า บาท แล้วก็มียิปซัมบอร์ดนะครับ ยี่สิบสอง แผ่น อ่า ยี่สิบสอง แผ่น ตอนนี้เหลืออยู่ สาม แผ่นมั้ง สาม แผ่นนิดๆนะ ผมคำนวณมาเผื่อเยอะเกินนะครับ เหลืออยู่ สาม แผ่นนะครับ อ่า ทั้งหมด ยี่สิบสอง แผ่นก็เป็น สองพันแปดร้อยแปด บาท แล้วก็จะมีของตกแต่งนิดนึงนะครับ หลอดไฟ หลายคนก็น่าจะได้เห็นแล้วแหละ เป็นหลอดเพดานนะครับ สองหลอดนะครับ หลอดหนึ่งผมติดกลางห้อง หลอดหนึ่งผมผนังนะครับ เพื่อความสวยงามเป็นรูปโลกนะครับ อ่า สองหลอดในราคา หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด บาท อ่า ตลับกุญแจประตูนะครับ ของโซโลนะครับ สามร้อยยี่สิบเก้า บาท อ่า ก้ามปูนะครับ ยึดท่อร้อยสายไฟนะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาท แล้วก็มีมือจับสแตนเลสนะครับ สองชิ้นของประตูนะครับ สองร้อยสิบสี่ บาทนะครับ แล้วก็มีฉากสแตนเลสนะครับ ผม ซื้อมา รางนะครับ ด้านบนรางแขวนประตูนะ สองแพ็คนะครับ แล้วก็เอามาทำตีตรงตีนประตูครับ ทำใส่กับลูกล้อนะครับ ดันประตูไว้ไม่ให้มันโยกเนาะ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับ แล้วก็มี safety breaker นะครับ เบรกเกอร์หนึ่งตัวนะครับ ของฮาโก้เนาะ ในราคา เก้าสิบแปด บาท ขั้วต่อสายไฟนะครับ สี่ช่อง สองอันนะ ในราคา หนึ่งร้อยสามสิบหก บาท แผงไฟนะครับ พลาสติกนะ หนึ่งชิ้น เอาไว้เป็นฐานใส่เบรกเกอร์นะ หกสิบสาม บาทนะครับ แล้วก็มี terminal จริงๆ terminal ผมไม่ได้ใช้นะครับ ซื้อมาเผื่อกะว่าจะใช้แต่ตอนทำก็เอาง่ายๆ ใช้อย่างอื่นแทนนะครับ อ่า อันนี้ราคา ห้าสิบแปด บาทนะครับ ยังอยู่นะ แล้วก็มีท่อ พี วี ซี ยี่สิบ มิล เอาไว้ท่อร้อยสายไฟ ผมใช้ทั้งหมดหกเส้นนะครับอ่าสองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับท่อร้อยผมไม่ใช้ข้อต่อนะครับผมใช้วิธีการบานท่อเอาแล้วก็สวมแล้วก็เวลาดัดโค้งก็ดัดเอาไม่ใช้ไม่ใช้ข้องอนะครับดัดเอานะครับเพื่อประหยัดนะครับแต่จริงๆก็ไม่ประหยัดหรอกไปเปลืองกับอย่างอื่นนะครับเมื่อกี้ท่อ พี วี ซี สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับแล้วก็มีเทปพันสาย ยี่สิบสอง บาทนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีกล่องลอยใส่เบเกอร์มีกล่องลอยนะครับแปดสิบแปด บาทมีกล่องกันน้ำสามสิบหก บาทมีบัวนะครับบัวผมเอามาปิดตรงประตูนะครับเพื่อความสวยงามเนาะหนึ่งเส้นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับแล้วก็มีสแตนเลสนะครับก็มาทำโครงประตูเหมือนกันสองเส้นนะครับสามร้อย บาทนะแผ่นกั้นเสียงนะครับตรงตีนประตูเนาะหนึ่งชิ้นในราคาเก้าสิบหก บาทอันนี้ซื้อที่ ดี ไอ วาย นะแผ่นกั้นเสียงยังต้องใช้อีกเอาไว้ใส่ด้านท้ายประตูอนาคตจะติดแอร์นะครับแล้วก็ไม่อยากให้แอร์ออกรู้สึกว่าม้วนหนึ่งจะประมาณสองถึงสามร้อยก็รายละเอียดก็ประมาณนี้ครับทั้งหมดก็ หนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะครับยังไม่จบนะครับโอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตทางออนไลน์นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องจากไปก่อน สวัสดีครับ